PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นแนวคิดเรื่อง Biosecurity by Design นะครับเอ่อการออกแบบความมั่นคงทางชีวภาพเชิงรุก โดยเฉพาะในโลกของพวกสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ย มาจากหลักสูตรที่เขาทำมาเพื่อวิศวกรโดยเฉพาะเลยนะฮะ เตรียมตัวเข้าวงการเทคโนโลยีชีวภาพ เป้าหมายก็คือ มาดูกันว่าหลักคิดแบบวิศวกรรมเนี่ย อืม จะเอามาปรับใช้กับชีววิทยาได้ยังไง เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่มันทั้งล้ำสมัย แล้วก็ปลอดภัยด้วย มาลองดูกันครับ เอาละครับมาเริ่มตรงนี้เลย จุดที่แบบพลิกมุมมองนิดนึง คือการมองเซลล์เหมือนเป็นเอ่อโรงงานชีวภาพเล็กๆ แล้วก็มอง ดี เอ็น เอ เหมือนเป็นโค้ดโปรแกรม เป็นซอฟต์แวร์ที่คุมโรงงานนั้น การเปรียบเทียบกระบวนการหลักๆ นะครับ ดี เอ็น เอ ไป อาร์ เอ็น เอ ไปโปรตีน ว่ามันคล้ายๆ ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย hard drive ไป RAM แล้วก็ไปแอปพลิเคชัน อันนี้มันมันช่วยให้เห็นภาพชัดเลยนะครับ ว่าข้อมูลพันธุกรรมทำงานยังไง
ใช่เลยค่ะ พอเรามอง ดี เอ็น เอ เป็นโค้ดแบบนั้นแล้วเนี่ย เครื่องมือที่เราใช้ก็จะเทียบเคียงได้เลยค่ะ การอ่านโค้ดก็คืออืม ดี เอ็น เอ sequencing ใช่ไหมคะ ส่วนการเขียนโค้ดใหม่เลยก็เป็น ดี เอ็น เอ synthesis แล้วก็มีการแก้ไขโค้ดที่ตอนนี้ฮิตมาก ๆ อย่าง CRISPR นะคะ อันนี้เปรียบเหมือนฟังก์ชัน Find and Replace ในคอมพิวเตอร์เลย ช่วยให้เราแบบเข้าไปแก้โค้ดพันธุกรรมได้เป๊ะ ๆ เลยค่ะ เครื่องมือพวกนี้แหละค่ะที่ทำให้เราออกแบบสิ่งมีชีวิตได้
อืม ครับเข้าใจเลย ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องออกแบบความปลอดภัยเนี่ย มีจุดหนึ่งที่อยากให้เคลียร์กันก่อน คือความต่างระหว่าง biosafety กับ biosecurity ปกติเราจะคุ้นกับ biosafety ใช่ไหมครับ คือป้องกันคนจากเชื้อ อย่างการใส่ชุด พี พี อี ในแลบอะไรแบบนั้น แต่ biosecurity นี่เหมือนอีกด้านหนึ่งเลย คือป้องกันเชื้อจากคนไม่ให้มันหลุดออกไป หรือเออมีคนเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี ตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงครับ ในบริบทของการสร้างสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ที่เราคุยกัน
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพอเราสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้เนี่ย ความรับผิดชอบมันก็เปลี่ยนไปนะคะ จากเดิมที่เน้นป้องกันอุบัติเหตุเป็นหลัก คือ biosafety ตอนนี้เราต้องคิดเผื่อไปถึงการป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิด หรือ biosecurity ด้วยตั้งแต่ต้นทางเลย นี่แหละค่ะคือที่มาของแนวคิดหลักที่เรากำลังจะคุยกัน ก็คือ biosecurity by design นี่เองค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของ biosecurity by design ก็คือ แทนที่เราจะไปสร้างระบบป้องกันภายนอกนะคะ เราฝังกลไกความปลอดภัยเข้าไปในโค้ดหรือ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตนั้น ๆ เลย ตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบ เหมือนกับสร้างฟีเจอร์ความปลอดภัยให้มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
โห ฟังดูฉลาดมากเลยครับ มีตัวอย่างไหมครับว่ากลไกพวกนี้มันทำงานยังไงได้บ้าง
มีหลายแบบเลยค่ะ ที่เข้าใจง่ายๆ ก็อย่างเช่นเอ่อ Kill switches
Kill switches
ค่ะ สวิตช์ทำลายตัวเอง คือทำให้เซลล์มันตาย ถ้ามันหลุดไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไม่ต้องการ เช่นออกไปเจอแสงแดด หรือว่าขาดสารอาหารพิเศษบางอย่างที่ต้องใช้ หรืออีกแบบก็คือ nutrient auxotrophy ค่ะ
อืม
อันนี้คือออกแบบให้เซลล์ต้องพึ่งพาสารอาหารพิเศษจริง ๆ ที่มีแค่ในโรงงานหรือในแลบเท่านั้น พอออกไปข้างนอกก็ก็อยู่ไม่ได้อดตายไปเอง นอกจากนี้ก็ยังมีพวก genetic barcoding หรือ watermarking ด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนลายน้ำ
คล้ายๆกันค่ะ แต่เป็นลายน้ำทางพันธุกรรมเพื่อให้เราตามรอย ตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าเซลล์นี้มาจากไหนถ้าเกิดมันหลุดออกไปจริง
ฟังดูมีระบบป้องกันหลายชั้นดีนะครับ แล้วพอเอาไปใช้จริงในสเกลอุตสาหกรรมล่ะครับ การผลิตในโรงงานที่ต้องคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice อะไรพวกเนี้ย มันมีความท้าทายอะไรบ้างครับ ในการทำให้กลไก Biosecurity by Design พวกนี้ มันมัน work จริง ๆ เวลาผลิตเยอะ
ๆ อันนั้นคือความท้าทายหลักเลยค่ะ การออกแบบในแลบเนี่ยเรื่องหนึ่ง แต่พอต้อง scale up คือขยายขนาดการผลิตเป็นระดับอุตสาหกรรมเนี่ย เราต้องมั่นใจจริง ๆ ค่ะว่ากลไกที่เราใส่เข้าไป เช่น Kill Switch เนี่ย มันยังทำงานได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ในถังหมักขนาดใหญ่ ๆ หรือว่า Nutrient Auxotrophy มันยังเข้มงวดพอ ไม่ใช่ว่ามีสารปนเปื้อนอะไรนิดหน่อยในธรรมชาติ แล้วเซลล์มันปรับตัวรอดได้ การควบคุมคุณภาพแล้วก็ความน่าเชื่อถือของกลไกพวกนี้ในสเกลใหญ่ ๆ เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
โห แสดงว่างานวิศวกรรมตรงนี้ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีเทรนด์อะไรที่น่าจับตาไหมครับ
ในอนาคตก็น่าจะมีเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยมากขึ้นนะคะ ในการออกแบบแล้วก็ทดสอบกลไกเหล่านี้ให้มันเร็วขึ้นซับซ้อนขึ้นได้อีก แต่ในขณะเดียวกันวิศวกรก็ต้องมองเรื่องเออกฎระเบียบระหว่างประเทศให้มากขึ้นค่ะ รวมถึงประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อนอย่างเรื่องจริยธรรม กฎหมาย แล้วก็ผลกระทบต่อสังคม หรือที่เรียกกันว่า อี แอล เอส ไอ นะคะ พวกนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบที่วิศวกรชีวภาพต้องคิดถึงแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว
ครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าการเอาหลักคิดแบบวิศวกรรมมาบวกกับชีววิทยาเนี่ยมันมันทรงพลังมากๆเลย ไม่ใช่แค่สร้างของใหม่ แต่เป็นการสร้างนวัตกรรมโดยฝังเรื่องความปลอดภัย ความมั่นคงเข้าไปตั้งแต่แก่นเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในวันที่เราสามารถออกแบบแล้วก็เขียนโปรแกรมสิ่งมีชีวิตได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ขอบเขตความรับผิดชอบของวิศวกรหรือคนที่สร้างมันขึ้นมา มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แล้วสังคมเราล่ะคะ จะเตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็วางกรอบให้กับเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกพวกนี้ได้ยังไงบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไปค่ะ